ลกออก เออลกออกลกออก เออ อ่ะถอนออกลูกขั้นหัวขั้นหัว อันนี้นี่นี่นี่ เออ โอ้ขั้นขั้นเห็นว่านี่เสียงขาวๆนี่ เออ โอ้มีแห้งมีแห้ง เออ ถอนออกถอนออก ถอนใส่พอเร็ว ถอนผมงอกใส่พอเร็ว เออนั่นละเท่าขั้นขั้นขั้น นี่นะ มีตังนี่นี่นี่ นี่เออ ถอนออกใส่พอ เห็นบ่ผมงอกนะ มีตังนี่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  นี่แม่นี่มาถอนใส่พอนี่เร็ว เอานอนฉ่ำ พอบอกดูถอดผมขาด ขั้นขั้นนี่แม่มองนี่ไหมนี่เออคือบ่ โอ้ยมีตังนี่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  นี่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  ถอนออกถอนออกนี่เห็นป่ะนี่ ถอนออกถอนออกเออ ถอนออก เออถอน โอ้เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออนั่นละ นี่แม่นี่แม่นี่แม่ นี่แม่มีตัง นี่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  นี่เออนะ เออซอยพอลูกซอยพอ เออ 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 ไม่แห้ง ถอนถอนให้พ่อ
ขมหัวมันขาไปเลย
นี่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  นี่นี่มานี่นี่ เออ ผมหงอกหลายนั่นล่ะแอ๋ของพ่อผมหงอกคือหลายแฮะ
อืม อืมหูขาดเออเออ อีอีว้าว้าว้า
<laughs>
นั่งขวกขวกได้ปะ
ของพ่อผมหงอกหลายนั่นล่ะ ของพ่อผมหงอกหลาย นอนนอนลงนอนลง